สวัสดีครับมื้อนี้ผมกับพาพี่พาน้องนะครับ มาชมงัวงามนะครับ เป็นงัวลูกผสมหัวโล้นนะครับ แล้วก็เป็นลูกของ SK ตองซีนะครับได้ยินข่าวว่ามีงัวงามอยู่นี่นะครับ แล้วก็ มีลูกตัวแม่นะครับ เป็นลูกกับเจ้าออกฟอร์ดนะครับ 604/4 นะครับออกฟอร์ดโรโจนะครับมื้อนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมาชมงัวงามครับ ครับผมมื้อนี้ผมก็มาอยู่คอกงัวของพ่อเตี้ยนะครับสวัสดีครับพ่อเตี้ยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
พ่อเตี้ยบ้านโนนทนหลางหมู่1ตำบลโนนทนหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
มื้อนี้นะครับเพิ่นมาเจอของดีของงามนะครับ อยู่บ้านหมู่1นะครับตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับพ่อเตี้ยนะครับ เราเอาลูกผสมบราห์มันนะครับ ออกมาให้เบิ้งให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ แล้วก็เปิดแบงนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ยกโคมนะครับ ลูกมันได้จักเดือนแล้วพ่อ
วันที่27นี่ก็3 เดือนเต็มครับ
วันที่27 3 เดือนเต็มเนาะโอ้ลูกเพิ่นหลังตรงมันทางน้ำหนังย่นย่นๆนะครับ เป็นลูกของ ออกฟอร์ดโลโจนะครับ 604/4 นะครับ ส่วนแม่เขากาเลือด เป็นลูกของSK CCC นะครับ หรือว่าตองซีนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่งผลงานออกมานะครับ กับ เจ้าออกฟอร์ดนะครับ หลังบรรทัดหลังตรงนะครับ หางใหญ่นะครับกกหางใหญ่นะครับ โอ้เบิ่งลูกเขาครับ งาม งามงามนะครับ ย่นย่นยับยับนะครับ อันนี้แม่เขานะครับ สีเข้มเข้มๆนะครับ สีเข้มเข้มๆแข้งขาใหญ่นะครับน้ำลางงามครับ ตัวนี้สูงเท่าไหร่ขอประมาณ
150กว่า
150กว่านะครับแม่พันธุ์ตัวนี้เบิ้งพ่อสูงเท่าไหร่ครับ
ฮะ
พ่อเตี้ยสูงเท่าไหร่
170กว่า
170นี่ครับเทียบกับพ่อเตี้ยนะครับ เป็นงัวที่ทรงลูกออกมาได้งามเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะอันนี้เปิดราคาบ่ครับ
เปิดครับ
เปิดราคานะครับยกโค้มแม่ลูกเนาะ ยกโค้มแม่ลูกลูกนอกนะครับ ลูกออกฟอร์ดนะครับเนื้อยับยับย่นย่นนะครับตอนนี้เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
140,000
140,000 บาทนะครับ ฟังบ่ผิดเด้อพี่น้องงัวงามๆยกโคมนะครับ140,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ แม่ตัวนี้ให้ลูกจักโตแล้วพ่อ
ลูกแรกนะครับ
เป็นงัวสาวลูกแรกเนาะให้ลูกแรกเนาะยังได้อีกหลายลูกเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่
ครับ ลูกแรก
จะนำไปพัฒนานะครับ อันนี้มีอาการเป็นสัดหรือยังครับนี่
ยัง
ยังเนาะยังบ่ทันมีอาการเป็นสัดนะครับ
เพราะว่ามันหัวแต่2 เดือนกว่า
ตัวนี้
มันหัวแต่2 เดือนกว่า
นะครับเบิ้งลูกเขาอู้เก่งครับ เก่งเก่งแฮงเก่งแฮง นะครับ ลูกของอ๊อกฟอร์ดเนาะ บรรทัดหลังตรงเป๊ะเลยนะครับ อันนี้พ่อเตี้ยเรา เอามาเปิดราคาให้เกษตรกรพี่น้องเพิ่นแบ่งไปนะครับ ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับไว้ พัฒนาพันธุกรรมต่อไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งรอบๆเนาะดูหลังลูกมันนะครับ จ่ายลูกได้สุดยอดมาก นะครับ เบิ้งท้ายเนื้อดากจับต่ำมากนะครับ ลูกสาวเขา จับต่ำหลังตรงนอกตรงนะครับ เนื้อหนังดีนะครับย่นๆเลยนะครับ แม่กับเม็ดสีเข้มนะครับ แดงแป๊ดเลยถึกแดดออกมาจะหนาหนาวอาจจะไปออกทรง สีเม็ดมะขามเข้มเลยนะครับ ตัวนี้จากที่ผมเบิ้ง นะครับ กระดูกแข้งขาเขาดีนะครับ ให้ลูกงามใจลูกงามอีหลีครับงัวแม่นี่ นะครับให้พ่อเตี้ยเรา ไปเปิดนะครับแล้วก็มีงัวสาวอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เบิ้งหลังจากตัวนี้เนาะ อันนี้ให้พ่อเตี้ยเรา เบิ้งคักๆเบิ้งครับ สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ จะได้ เบิ้งนะครับ เบิ้งครับสีเข้มๆนะครับ เต้านมมีติงบ่ครับพ่อ
บ่
เต้านมก็ดีเนาะหัวน้อยๆเนาะมีลูก
หัวน้อยดี
ดูดแล้วหัวยังน้อยอยู่โอ้ยดีงามๆครับสำหรับท่านที่สนใจเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ ตัวลูกเขาก็เฮ็ดเขาแล้วนะครับ แล้วก็ งามงามครับงามมากนะครับ ครับมาเบิ่งงัวสาวของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้งัวสาวของเราอีกตัวหนึ่ง นะครับตอนนี้ยังตีเบอร์แล้วเนาะได้ใบมายังครับ
ยัง
ยังบ่ทันได้ใบมาเนาะอันนี้บ่เป็นงัวลูกคอกเนาะเรานำเข้ามานะครับ ก็ไว้สิเลี้ยงนะครับ แต่ว่าถ้ามีผู้ใดสนใจนะครับวัวสาวนะครับ ตัวนี้นะครับ สายเลือดบ่รู้นะครับ ตอนนี้บ่รู้ว่าเป็นลูกพ่อใดอยู่นะครับ เพราะว่าใบบ่ทันได้มานะครับ เป็นงัวสาวอายุเท่าไหร่แล้วพ่อประมาณนี่
ปีกว่าตัวเนาะช่วงนี้
ปีกว่าเนาะน่าจะสาวใกล้พร้อมผสมแล้วครับ เพราะว่างัวเขาจะสูงแน่นะครับ เป็นงัวที่มีโครงสร้าง นะครับ น่าจะสูง140 146บวก147บวกพุ่นละเนาะพ่อไทยนะครับ ตัวนี้เบิ่งพอแล้วสูง170นะครับ ตัวนี้ก็เปิดแบงนะครับพ่อเปิดแบงบ่
เปิด
เปิดแบงเนาะ เปิดแบงเปิดแบงในราคาเท่าไหร่พ่อตัวนี้
65
65โอ้ยฟังบ่ผิดนะครับ ราคาน่าจับต้องนะครับ ยาวๆนะครับ เป็นงัวที่มีลักษณะที่ยืนงามนะครับสง่านะครับ ยกหัวตลอด นะครับ แข้งขาดีนะครับ กระดูกใหญ่เนาะสำหรับแม่นี่เพิ่นเปิดไว้65นะครับงัวสาว น่าฟังครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องU10 อุเทนฟาร์มอเมริกันบราห์มันเนาะถ้าสนใจนะครับงัวสาวแม่นี่ก็ติดต่อมาได้เบอร์ท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวผมจะแนบเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิป นะครับ งามๆเบิ่งผมจะถ่ายให้เบิ่งลักษณะโดยรวมนะครับ อันนี้ตำแหน่งบรรทัดหลังเขาครับ แค่หลัง ครับ
มันหัว
มีตำหนิหยังบ่ครับพ่อ
บ่มันแต่หัวแต่กี่อ้วนเนี่ยนะว่าไงมันมาผอมๆอยู่
มันเพิ่งอ้วนขึ้นเนาะว่างหันมาผอมๆนะครับเราเลี้ยงดีเนาะหญ้าเราเต็มห้างหญ้าเลย นะครับนะ เดี๋ยวผมจบคลิปไปซ้ำนี่ก่อน ตอนนี้ มาชมงัวเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวก็ฝากเบอร์ติดต่อเนาะเป็นเบอร์เจ้าของคลิปนะครับ เพราะว่าพ่อเตี้ยเราบ่มีโทรศัพท์นะครับก็เป็นเบอร์ 093 นะครับ 328 0203เนาะครับติดต่อผ่าน ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะประสานกับพ่อเพิ่นนะครับ เพิ่นบ่มีเจ้าของเพิ่นบ่มีโทรศัพท์นะครับ เพิ่นก็ ลงขายนะครับ อยากเปิดแบงค์ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ แต่ก็ติดต่อมาทั้งคลิปทั้งช่องได้นะครับ ขอบพระคุณครับพ่อ ครับจังไดผมก็ขอ ฝากช่อง U10 อุเทนฟาร์มอเมริกันบราห์มัน Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ